สวัสดีครับ Welcome to HaZenTech Technical Program by Sensei เช่นเดิมนะครับผม และใน mission ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะแนะนำการแก้ไขปัญหา Print Microsoft Word นะครับปริ้นเสร็จแล้วมันเล็กกว่าตัวแบบหน่อยหนึ่งนะครับผม ซึ่งไอ้ที่เล็กกว่าตัวแบบหน่อยหนึ่งอันนี้จะต้องอาศัยคนที่เคยใช้ Microsoft Word บ่อยๆ แล้วก็ปริ้นผ่านปรินเตอร์บ่อยๆ ด้วยนะครับผมเขาถึงจะแยกออกว่าอันนี้มีปัญหาอันนี้ไม่มีปัญหา หรืออยู่ดีๆ มันเล็กลงกว่าเดิมนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ เราไปดูวิธีกันเลย ในเงื่อนไขของผมนะครับผมคือเงื่อนไขในการที่ทำคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันคือเกิดจากบั๊กของตัวโปรแกรมช่วยปรับขนาด คือตามหลักของมันจะช่วยปรับขนาดให้เท่า เอ สี่ แต่ปรากฏว่ามันติดบั๊กแทนที่มันจะช่วยปรับกลายเป็นไม่ช่วย แต่ว่ามันก็ทำงานอยู่ก็เลยเหมือนเหมือนประมาณว่าโปรแกรมรู้ตัวเองช่วยขยายให้เท่า เอ สี่ ไปแล้วแต่ความจริงคือยังไม่เท่าครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องไปเอาชุดคำสั่งนี้ออก ชุดคำสั่งนี้นะครับให้คุณไปที่ไฟล์ครับให้คุณเปิดหน้าขาวแบบผมมาก่อนเลย จากนั้นกดที่ไฟล์ครับ และเลือกลงมาที่คำว่าตัวเลือกครับผมเห็นนะอยู่ด้านล่างสุด พอคุณคลิกตัวเลือกปุ๊บจะปรากฏหน้าตัวเลือกของ Word ขึ้นมานะครับผมตรงนี้ให้สังเกตด้านซ้ายมือนะครับผมจะมีคำว่าขั้นสูงอยู่ ให้คุณคลิกที่ขั้นสูงนะครับ เมื่อคลิกที่ขั้นสูงเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมให้ขยับมาทางด้านขวาและ scroll เมาส์ลงมาครับผมลงมา ลงมาเรื่อยๆ นี่นี่อ่ะเกือบสุดครับผมลงมาจะเจอกันคำว่าพิมพ์หัวข้อพิมพ์ข้างบนก่อนเนาะจากนั้นก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มองไปเรื่อยจะเจอคำว่า ปรับมาตรฐานส่วนของเนื้อหาสำหรับขนาดกระดาษ เอ สี่ หรือ แปดจุดห้า คูณ สิบเอ็ด ซึ่งตรงนี้ปกติจะช่วยอยู่แล้วนะครับผมก็คือช่วยปรับขนาดแต่ประเด็นว่าถ้ามันบั๊กมันจะกลายเป็นไม่ปรับแล้วเวลาปริ้นนะตัวหนังสือเราจะเล็กกว่าปกติที่เคยปริ้นไปนิดหนึ่งครับผมเพราะฉะนั้นก็ติ๊กถูกออกครับก็ถ้ามันบั๊กนะสำหรับใครที่ไม่มีก็ยังไม่ต้องตั้งไม่ต้องตั้งนะครับเพราะว่าของคุณยังใช้ได้อยู่แต่สำหรับใครที่บั๊กก็เอาออกครับผมแค่นั้นเองพอติ๊กออกปุ๊บแล้วกดตกลง จากนั้นนะคุณกดปิด Word ไปเลยครับจากนั้นกดเปิด Word ขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งหรือเปิดงานของเพื่อนๆนะครับจากนั้นก็ลองสั่งปริ้นดูครับว่าช่วยได้ไหม ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการแก้บั๊กในส่วนของ Microsoft Word นะครับไม่ไม่ไม่ได้แนะนำเกี่ยวกับการตั้งค่าปรินเตอร์นะครับว่าปกติอันนั้นคุณจะต้องตั้งค่าอยู่แล้วว่าต้องทำงานแบบฟอร์ม เอ สี่ ก็ต้องตั้งเป็น เอ สี่ ก่อนปริ้นก็ตั้งเครื่องปรินเตอร์เป็น เอ สี่ อันนั้นคุณน่าจะตั้งเป็นกันเป็นอยู่แล้วเนาะโอเค mission ในวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้ และถ้าเกิดผมพบทิปเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้ไลฟ์สไตล์ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ของคุณมันง่ายขึ้น ผมก็จะนำมารวบรวมไว้ใน channel นี้เช่นเดิมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ